สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดคะน้าฮ่องกงหมึกกุ้งน้ำมันหอยนะคะ นี่ก็ใส่น้ำมันลงในกระทะก่อนค่ะ เปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดแก๊สเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่กระเทียมสับลงไปนะคะ เราก็เจียวกระเทียมให้หอมๆก่อนนะคะ แล้วก็คะน้าลงไปผัดค่ะ ใส่น้ำลงไปสักทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวค่ะ ใส่เต้าเจี้ยวลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำมันหอยค่ะ 1ช้อนโต๊ะพอค่ะ เพราะว่าเรามีเต้าเจี้ยวแล้วนะคะ เดี๋ยวเค็ม แล้วเราค่อยๆเติมค่ะ เสร็จแล้วก็น้ำตาลทรายใส่ลงไปนะคะ หน่อยหนึ่ง แล้วก็พริกกับกระเทียมค่ะ พริกทุบนะคะกับกระเทียมใส่ลงไป แล้วเราก็ชิมก่อนค่ะว่ามีรสชาติไงบ้างแล้วเดี๋ยวค่อยปรุงใหม่นะคะ ถ้าไม่ได้รส นี่เค็มแล้วค่ะ เราก็ไม่ต้องใส่หวานมากนะคะ นี้เราก็ใส่กุ้งลวกกับหมึกลวกลงไปค่ะ ลงไปผัดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็ปิดแก๊สค่ะ คะน้าฮ่องกงผัดน้ำมันหอยนี่ผัดไม่ยากเลยนะคะ ผัดง่ายๆ ใช้เวลานิดเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครมีเตาแก๊สแรงๆก็แป๊บเดียวอะค่ะ เตาแก๊สบ้านเจ๊พรไม่ค่อยแรง นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ คะน้าฮ่องกงนะคะ ผัดหมึกกุ้งน้ำมันหอย ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ